ชมบรรยากาศแม่น้ำโขงแต่เช้าครับผม <coughs> น้ำลดลงหลายเติบพี่น้อง รอบพ่อคำเพชรกลางโคกอยู่หั่นเนาะ น้ำลดลงหลายอยู่มื้อนี้ ลงมาโขงแต่เช้านะครับผม ช่วงนี้ก็เวลาประมาณตี 5 ครับ ตี 5 ครึ่งเนาะ ตี 5 30 นาทีครับผม 05:30 นาทีเด้อ เวลาขณะนี้ น้ำโขงก็ไหลวิววิววิว เริ่มลมล่องแล้วพี่น้องเอ้ย ลมเริ่มมีลมเย็นๆ แล้ว เข้าสู่ลม <coughs> เข้าสู่เดือน 11 แล้วเนาะ น้ำโขงก็ลดลงแล้วช่วงนี้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อเช้าแต่เช้าอากาศเย็นพี่น้องเอ้ย อยู่ริมโขงเนาะ พี่น้องชาวประมงก็ยังบ่ทันพากันมาดอก แต่ว่าผู้มาก็มี ผู้ใส่เบ็ดเหยื่อลอยเขาก็ลงมายามเบ็ดแต่เช้าแต่เสี้ยว พ่อคำเพชรลงมาก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังดอก ลงมานั่งชมบรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันแต่เช้าเนาะพี่น้อง แนมเบิ่งรอบข้างโคกอยู่ บ่ข้างโคกดอกล่ะ แต่มันสิมีกุ้งให้เฮาได้เสียบเบ็ดบ่เนาะ พี่น้อง ปูปลาหน้าน้ำกะคือเห็นละ มื้อใดได้พ่อคำเพชรก็ถ่ายลงคลิปให้เบิ่งเนาะ ได้บ่ได้ก็ถ่ายคือเก่า บ่ได้เด้อมื้อนี้เนาะพี่น้อง แสงสีก็เบิ่งคักๆ ก็เป็นตาม่วนอยู่ดอกพี่น้อง สดชื่นเนาะ ลงมานั่งชมบรรยากาศจั่งซี้ก็ได้ เรือพวกใส่เบ็ดเหยื่อลอยกำลังแล่นขึ้นมาพี่น้อง ใส่เรือพ่อใหญ่แสง แล้วใส่เหยื่อลอย แล้วก็ลงมาแต่เช้า เจ็บตัว โอ้ จวดพี่น้องเนาะ ได้สองโต ยกนิ้วสองนิ้วก็สิได้สองโตตัวเนาะ พี่น้อง เรือพ่อใหญ่แสง หามาลุ้นนำกันพี่น้องว่าพ่อคำเพชรสิหมานบ่มื้อนี้เนาะ พ่อคำเพชรสิยามรอบกุ้งก่อน แล้วก็สิสาวเบิ่งเพียกเบิ่งเบ็ดนั่นล่ะ มันสิหมานบ่ จั่งมาลุ้นนำกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ถ้าหมานพ่อคำเพชรก็มาโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ คุณพี่ทุกทุกท่าน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และก็น้องๆ ทุกๆ ท่านนะครับผม เช้าวันนี้ เช้าวันที่ 24 กันยายน พ่อคำเพชรก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อคำเพชรหาปลาแม่น้ำโขงคือเก่าครับผมเนาะ เช้ามื้อนี้พ่อคำเพชรก็ลงมาโขงแต่เช้าคือกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่เช้าหั่นละมาจอบมาแยงเนาะครับ พวกใส่เบ็ดเหยื่อลอยเพิ่นก็พากันลงมาแต่เช้าแต่เช้าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยพ่อคำเพชรจะให้ชมวิวบรรยากาศแม่น้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อ งามนำกันเนาะ ชมแสงสีไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นเนาะ กำลังขึ้นพี่น้อง เบิ่งไปนำ นี่ครับผม นี่ เช้านี้ก็ได้นี่แหละพี่น้อง ได้สองตัวเด้อพี่น้อง นี่ปลานางน้อย นี่ปลาสวยหนู ปลาราคาเบิด ปลามีราคา ปลาเนื้ออ่อน กินแซ่บเบิดสองตัวนี่พี่น้องเนาะ ปลาสวยหนูก็แซ่บเด้ แต่มันเป็นตัวส่ำนี่ก็ได้ 50-60 บาทอยู่นี่ ปลามีราคา บ่แม่นปลาเพาะปลายาง <laughs> อันนี้ก็ปลานางก็มีราคาคือกันนี่ก็ได้ นี่มันหักตัวน้อยเนาะ บ่ตัวละโล ตัวละ 5-6 ขีดนะครับ พ่อคำเพชรก็ดีใจคือเก่าหั่นล่ะ เช้านี้เนาะ เช้าวันที่ 24 เด้อมื้อนี้ เช้าวันที่ 24 เนาะพี่น้อง ชมแสงสีทองไปแหละ กะนี้ละ พ่อคำเพชรโชว์ผลงานได้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ผู้ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พ่อคำเพชรก็ขอขอบคุณหลายๆ เนาะ คอมเมนต์ทักทาย กดไลค์ กดแชร์พ่อคำเพชรแน่เนาะ แต่ละคลิปลงไปก็มีแต่คลิปหาปลานี่แหละ จักสิคลิปหยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ชมบรรยากาศไปนำ ยามลอบกุ้งไปพร้อม โชว์ปลานำเนาะพี่น้อง ได้ตัวใหญ่ ได้ตัวน้อยก็โชว์ ได้ตัวใหญ่ก็โชว์ คือจั่งซี้ล่ะ ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ เนี่ย นี่คือตอนแลงเนาะ ตอนแลงได้สี่โต ตอนแลง ปลาตูนสาม ปลายางน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ตอนแลงได้สี่โต ตอนแลง <laughs> พี่น้องเอ้ย ตอนแลงได้สี่โตเนาะ เด้ ตอนเช้าได้สองพี่น้อง ตอนเช้าได้สองครับ มื้อนี้เนาะ วันที่ 24 กันยายนเนาะ เช้าสองแลงสี่ <laughs> เช้าสองแลงสี่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ เช้าได้สอง แลงได้สี่ เช้าสองแลงสี่ ครับผม เนาะ พี่น้องได้เบิ่งนำ พ่อคำเพชรหมานอยู่ เช้าได้สองแลงได้สี่โต ปลาตูน 170 กิโลหนึ่ง ปลาตูนเนาะ นี่ 170 ครับ เช้าสองแลงสี่ <laughs> ครับผม อยากให้เบิ่งนำแหละพี่น้องเนาะ ก็สิลงคลิปให้เบิ่งแหละพี่น้อง เช้าสองแลงสี่เนาะ ครับผม ครับ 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 ขอบคุณครับ